โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยเซิร์ฟของเราหรือว่าเซิร์ฟ Japan ก็แล้วแต่เขาได้ปล่อยด่าน Eza ของ สอง ปีมาให้เราได้ทำการฟาร์มเรียบร้อยแล้ว ซึ่งซึ่งผมก็ฟาร์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมาทำการโชว์ทั้ง Goku แล้วก็ Vegeta ไปในตัวเลยภายในคลิปเดียว แต่ Goku ผมเนี่ย ผมไม่ได้ปลดทาง Goku นะครับ คือ Goku นี่คือค้างที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียวเลย ไม่ได้ปลดทางเพิ่ม ลิงก์ในส่วนของลิงก์นี่ก็ลิงก์ไม่ได้อัพแบบลิงก์เวลสิบนะ ประมาณเวลหกขึ้นนะครับ เวลห้าเวลหกขึ้นเฉยๆตรงนี้ ยังไม่ถึงขั้นลิงก์เวลสิบทุกทุกลิงก์นะครับ อืม ส่วนเบต้านี่ผมปลดสามเส้นทางเลย เบต้านี่คือผมได้มาบ่อยมากจริงๆตั้งแต่ตอนเล่นแบบเริ่มแรกๆเลยฮะ เบต้านี่คือผมเจอเขาบ่อยมากเลยนะก็ลิงก์ของเบต้านี่ผมอัพลิงก์มาถือว่ามากกว่า Goku นะตรงนี้นะครับ อืม ก็อะไรฮะ skill off นี่ก็ใส่มาเต็มที่เลยทีเดียว ไปเดี๋ยวเวลาลุย ส่วนเรื่องของทีมเนี่ย ผมมาใช้เป็นทีมของเพียวไซย่าผสมกับ จี ที Hero นะฮะ เพราะว่าผมเองนี่คือผู้นำ จี ที Hero เนี่ยผมไม่ได้มีไงเราต้องยอมไปก่อนนะครับ จริงๆก็ไปเปิดมาแล้วไอ้กาชา Goku เบต้าใหม่เนี่ย จะไปเปิดเพื่อหาผู้นำ จี ที Hero ลองดูเผื่อจะได้แต่ก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับ เสียดายจัดๆ แม่งเพชรห้าสิบเม็ดแม่งละลายฟรีเลยทีเดียว <laughs> นั่นแหละครับก็เดี๋ยว โอเคมันเปิดมาตำแหน่งสองนะเจ้าคู่ของ Goku เบต้าสองปีเนี่ยงั้นเราก็ตีไปก่อนนะผมนะ เราได้ทำการ test ไปแล้วแบบธรรมดาตอนยังไม่ได้ Eza ไปเมื่อวานเนาะก็ถือได้ว่ามันเก่งแบบของมันอยู่แล้วนะมันสมัยเก่าแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้เขากลับมาแล้วนะครับแล้วกลับมาแบบกลับมาแบบพังงาดอีกครั้งอ่ะคือสี่ปีนี่คือเรียกได้ว่าสู้ไม่ได้นะ Goku สี่ปีนี่ยังพอไปไหวแต่เบต้าเนี่ยผมว่าเบต้านี่คือมันมันด้อยกว่าเบต้าสี่สองปีมากในตอนเนี้ยนะครับนี่มาแล้วฮะคู่ของสองปีของเรา ผมชอบมากเลยนะมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเท่ดูดิร่างไซยาสี่อยู่ด้วยกันมันเท่มากอะและคือหนึ่งสิ่งก็คือลิงก์ด้วยกันมันดีมากระหว่าง Goku เบต้าสองปีคือแบบเป็นดูโอกันได้สบายเลยครับนะขาดแค่ว่า Goku เนี่ยต้องหาลิงก์ขึ้นเต่ามาเติมจะได้แบบเป็น full link สำหรับ Goku ส่วนเบต้าหาลิงก์ไซยาไพรนะครับเอามาเติมให้กับมันจะได้เป็น full link ซึ่งก็พยายามหาตัวที่สามอะเอามายืนยืนยืนตัวที่สามไปลิงก์ให้กับใครสักคนหนึ่งในใน turn ของเราอะนะจะเป็นเบต้า Goku ก็ได้นะครับนะซึ่งเจ้าคู่นี้นะครับ defense เบต้าแสนสามนะอันนี้ผมปลดทางเบต้าเยอะกว่าไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับ defense แสนสามตั้งต้นนะครับตีเสร็จเบต้าถึกขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้นะฮะก็จะถึกแบบมากๆเลยนะเออ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ defense แสนสามนี่ไม่เลวเลยนะ ประมาณเกือบ สองแสน ผมว่าถึง สองแสน ได้นะครับ ได้อยู่นะ แล้วก็ Goku สี่เนี่ย Goku สี่นี่คือมันสามารถ stack defense ได้ หก turn แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าติดเบิ้ลจะดีมากๆ ผมว่าพวกไอตัวเนี้ย พวก สอง ปีเนี่ยต้องปลดทางก่อนอะปลดเอาเบิ้ลกับ critical ก่อนไม่งั้นมันจะมันจะไม่เก่งถ้าเกิดว่ามีมีแค่แบบตัวเดียว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่าง Goku เนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเบิ้ลไม่ได้นะ ต้องหาไปเอา skill off มาใส่เอา แล้วก็โอกาสคีก็น้อยด้วย คีแค่เวลห้าเฉย มันจะติดได้ยากไงครับตรงเนี้ย ผมคิดว่าต้องมีสักหนึ่งเส้นทางไม่ก็สองทางอ่ะ เอาไว้แบบมีคีมีเบิ้ลเผื่อให้หน่อย จะได้แบบเก่งๆโกงๆไปเลย เพราะว่ามันตีแรงมากครับ นี่สี่ล้านเก้านะ อันนี้คือเราแบบจัดทีมไม่ full นะ นี่ no support ด้วยนะสี่ล้านเก้านะ Goku นี่สี่ล้านสี่นะครับ แน่นอนครับ Goku แรงกว่าเบต้าอยู่แล้ว <laughs> ขนาด Goku แม่งไม่ได้ปลดเส้นทาง แม่งตีสี่ล้านเท่าเบต้าเลย <laughs> แรงจริงๆฮะ เหมือนตอนที่ผมคาดนั่นแหละ Goku จะชอบแรงกว่าเบต้าอยู่แล้วครับ เพราะมันแบบดูแม่งดิ ตีแบบเพิ่ม เอ ที เค จากไม้ตายห้าสิบ จาก passive กับสี่สิบ ตั้งต้นไม่รู้กี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้นมาร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ เออ มันก็ต้องแรงอยู่แล้ว ส่วนเบต้านี่คือในตอนแรกๆอาจจะไม่ได้แรงเท่า Goku นะ แต่อย่าลืมว่าเบต้าเนี่ย เบต้าสี่นี่มันสามารถ stack เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้หก turn นะครับ ก็ยิ่งตีเบิ้ลหรือว่ายิ่งตีบ่อยๆเนี่ยมันจะยิ่งตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นคืออาจจะในช่วงแรกเนี่ยอาจจะตีแรงไม่เท่า Goku นะ Goku นี่คือมันตีแรงได้ง่ายกว่าเบต้า คือเปิดมา turn แรกก็คือแบบใส่ไปเลยสี่ล้านห้าล้านง่ายๆอ่ะ ไม่ต้องรอเก็บแตกอะไรทั้งนั้นนะครับ เบต้ามันก็ถือว่าแรงระดับนึงแหละ มันก็ถือว่าใช้ได้เลยเพราะมันตัวละครสายแท้งอยู่แล้วที่แบบ damage ขนาดเนี้ยแรงมากนะครับ เมื่อก่อนเบต้ามันแท้งได้ดีกว่า Goku อยู่แล้วไง แต่ตอนมันได้ Eza เนี่ยมันจะปรับ passive ให้มันคล้ายกันเลยนะครับ ดังนั้นคือเรื่องของความถึกเนี่ย ผมว่ามันจะกลายเป็นว่า Goku เบต้านี่คือมีความถึกที่แบบเท่ากันแล้วนะ เพียงแค่ว่า Goku เนี่ยถ้าอยากถึกกว่าเบต้านะ ต้องคอยตีไปก่อน ให้มันติดเบิ้ลตี stack defense ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยน่ะ ส่วนเบต้าถ้าอยากแรงกว่า Goku ก็คือต้องตี stack ไปก่อน จะได้ buff เอ ที เค เพิ่มเป็นการ stack นะครับ ก็มาฮะ นี่ defense หนึ่งแสนว่ะ Goku หนึ่งแสน defense นะ stack defense มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งแสน defense แปลกตามาก Goku defense ถึงแสน Goku สี่สีแดง defense ถึงแสนนี่แบบมันแปลกตาจริงๆนะเนี่ย รู้สึกแปลกๆฮะ โอเคครับ ไปให้ Goku ยิงมาแล้วกันนะ จริงๆคือแบบมันจะแยกกัน stack กันดีถ้าเราเล่นแบบกูนอย่างเงี้ยนะ มันจะแย่งกัน stack เอาอะแล้วมันจะจบ turn ในการ stack ไปก่อน ห้าล้านหนึ่งเลยเหรอ โอ้โห นี่คือโหดมากอะ ตัวแม่งโหดจัดๆนะครับท่านผู้ชม ห้าล้าน มันไม่ใช่ แอล อาร์ หรืออะไร แล้วแบบไม่ต้องรอเปลี่ยนร่างด้วย ไม่ต้อง stack อะไรเลย คือเปิดมา turn แรกคือยิงอย่างนี้เลยอะ มันจะให้อารมณ์คล้ายๆกับ อารมณ์คล้ายๆกับ แอล อาร์ Freezer นั่งยานเลยครับ คล้ายๆกันเลย คือเปิดมาปาไปเลย ห้าล้าน หกล้าน เจ็ดล้าน แปดล้านง่ายๆอะไรเงี้ย ไม่ต้องคอยมาเปลี่ยนร่างอะไรอย่างงี้ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นน่ะ turn แรกเอาเลย ห้าล้าน ง่ายๆไปเลย ผมว่าแม่งสุดมาก <laughs> แม่งเจ๋งมากอ่ะ โอ้โห สุดยอด คือผมอ่ะอยากเล่นทีม จี ที Hero มากเลยอ่ะนะ คือการมาของ Eza สองตัวเนี้ยมันจะทำให้ทีม จี ที Hero กับทีมพลังลิงยักษ์เนี่ย แข็งแกร่งกว่าเดิมไปอีกนะครับ มันจะเก่งขึ้นแบบโคตรๆเลย เพราะว่าไอ้ร่างสี่ สองปีนี่คือมันอยู่ได้หลายแคปใช่ไหมล่ะ แล้วก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆด้วย อย่างที่เห็นตีหลักสี่ล้านแบบเป็นขั้นต่ำเป็นทุนเดิมอ่ะ สี่ล้านกันง่ายๆเลยเนาะ Goku นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงอย่างที่บอกในคลิปที่แล้วนะครับ มันต้องตีขึ้นหลักสี่ล้านได้ง่ายๆอยู่แล้ว ซึ่งก็เป็นอย่างนี้จริงๆด้วยนะ ตีสี่ล้านง่ายมาก คือยังไงมันต้องไม่น่าจะต่ำกว่าสี่ล้านว่ะกูว่านะ คือมันจะแบบประมาณสี่ล้านถึงหกล้านถึงเจ็ดล้านเลยก็ว่าได้ครับ แม่งแรงมากๆเลย มา defense ตอนนี้ Goku แม่งเท่าเบต้านะ แต่ไงคือเบต้าถึกกว่านะครับ เพราะเบต้าตีเสร็จเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Goku ตีเสร็จเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้นะครับ นะ มาก็เราให้เบต้าไปแทงบ้างดีกว่านะ ถึงตาเบต้าได้โชว์บ้างนะครับ เราต้องให้ Goku สี่อยู่กลางไปดีแล้ว เพราะว่า Goku สี่จะได้ลิงก์พลังขึ้นเต่าด้วย จาก Goku ไซยะสามเห็นไหมนะครับ เท่านี้ก็คือ Goku สี่จะ full link แล้วนะ เสียดายที่ผมอัพลิงก์ไม่ทัน อัพลิงก์ไม่เต็มนะฮะ ผมปกติผมเวลาผมจะทำตัวละครทำโชว์ตัวละครเนี่ย ผมจะไปดูก่อนว่าตัวนี้จะได้ Eza ไหม แล้วเขาไปนั่งอัพลิงก์เอาตอนว่างๆทีหลัง แต่ไอ้พวกของสองปีเนี่ย มันมาเหนือความคาดหมายไง ผมที่จะมาในกิจกรรมอื่นที่แบบว่าเวอร์ไวอะไรอย่างงี้ แต่ไม่ใช่ครับ มันมาเร็วกว่าที่คิดก็เลยฟาร์มไม่ทันนะฮะ ตอนนี้กำลังไล่ฟาร์มโกเทง Eza อยู่ ไอโกเทงไซยะสามที่จะมาในอนาคตของเซิร์ฟเราเนี่ย สีเหลืองนะ เบต้าห้าล้านแปด ไอ้เหี้ยแรงชิบหายอ่ะ หมดคำพูดเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ตายด้วย เมื่อกี้เกี่ยว one shot ตายอ่ะ ดูดิ นี่ก็ห้าล้านสอง โอ้โห สองปีนี่คือกลับมาพังงาดของจริงเลยนะฮะ ประเด็นคือมันพึ่งลูกแก้วน้อยได้ไง มัน มัน มันได้แม้ตายง่ายมากอ่ะ ถูกไหมล่ะ เพราะว่าไม่ใช่ แอล อาร์ นะครับ มันคือแบบแค่สิบสองคีย์คือไม่ตายเดี่ยวของแม่งธรรมดาเนี่ย มันก็แบบตีหลักห้าล้านเท่า แอล อาร์ ตัวอื่นๆแล้วอะ แอล อาร์ นี่คือต้องพึ่งลูกแก้วเยอะไง แล้วก็พึ่งหลายๆอย่าง support คีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่นี่คือเป็นตัวละคร ที ยู อาร์ ธรรมดาที่ตีแรงระดับ แอล อาร์ เลยครับ นะ แรงแบบ แรงอะ แรงเกินอะ เออแดกเลยกู เออมากเลย อึ้งเลยนะ ก็รู้มันจะแรงอะ แต่มัน มันแรงง่ายมากอะ ผมนี่อยากปลดทาง Goku สี่เลยครับ นะ แต่รอกาชามันมาแหละ ไอ้คู่ของสองปีคู่ไอ้พวกตัวละครเก่าๆสองปีหนึ่งปีพวกคูลเลอร์อะไรเงี้ย Goku สามแองเจิลเขียวนี่คือแบบ พวกตัวละครยุคเก่าๆอะครับในเดี๋ยวนี้มันจะไม่ค่อยวนมาในตู้ใหม่ๆนะเออก็เป็นตัวละครที่แบบหายากไปเรื่อยๆแล้ว ลองลองดูดิไอ้พวก Goku ไซยะสามหมัดมังกรสีฟ้าเนี่ย มันยังไม่กลับมาเลยครับนะคือแบบมันมันตัวละครเก่ามากแล้ว นะแต่อย่ากลับมาก็ดีแล้วแหละจะได้แบบไม่ต้องมาเป็นตัวละครเกลือในตู้ นะแต่อันนี้คือผู้เล่นบางคนไงแบบคนเล่นใหม่หรือว่าคนที่เขาไม่ได้จริงๆเนี่ย คือมันจะหายากนะพวกสองปีอย่างเงี้ยมันเริ่มไม่ค่อยวนมาแล้วไง แต่ผมเชื่อว่าสองปีนี่คือถ้าใครไม่รีบมากก็อย่าเพิ่งเปิดกาชา EZA นะปล่อยไปเถอะไอกาชา EZA สองปีตอนเนี้ย เพราะว่าตอนนี้คือมีกาชา EZA คู่ของ Goku สี่เบต้าสี่มาอยู่ซึ่งผมแนะนำว่าอย่าเปิดไม่คุ้มนะครับรอกาชาพวกกิจกรรมใหญ่ๆผมเชื่อว่ากาชาเบอร์ไวพวกแบบธีมของ จี ที อะครับจะเป็น จี ที ยังไงก็แล้วแต่คือมันต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะอีกครั้งต้องกลับมาแน่นอนผมเชื่อนะครับเป็นตัวละครลองตู้อะไรอย่างงี้เดี๋ยวก็กลับมาทนไปก่อนแล้วกันนะครับ นะก็มาแสนสามแสนสาม เรื่องของ defense เนี่ยคือ defense เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่คือแน่นอนแหละแง่ของ เอ ที เค เนี่ยมันแรงแบบแรงอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงเนี่ยมันแรงแบบนะแรงอะแรงจัดๆอะแต่ถ้าเราพูดถึงแง่ defense เนี่ยว่าไง defense แสนสามเท่ากันเลยฮะ แต่เป็นไงเบต้าถึกกว่าแต่เบต้าลั่นไม้ตายไปก่อนถึงค่อยถึก <laughs> Goku ด้วย คือไม่ต้องตีไม้ตายก่อนแล้วค่อยถึกอะ ไม่ใช่ว่าเปิดมามันจะถึกเลยเหมือนตีเหมือนการโจมตีนะตีนี่คือเปิดมาก็ตีแรงเลยแต่ความถึกนี่คือต้องพึ่งการตีไปก่อน โดนดักหน้านี่ตายบอกเลยดักหน้านี่เจ็บแน่นอน แสนสามก็เอาไม่อยู่ครับถือว่ายังน้อยมากๆอยู่ดีนะแสนสาม แสนสามนี่คือในสมัยนี้นี่คือด่านอย่างเช่นด่านด่านใหม่ๆอ่ะด่านหมัดมังกร Goku จี ที Legend น่ะนะ แสนสามนี่เอาอยู่ที่ไหนอ่ะขนาดเจ็ดแสนหกแสน defense ยังเอาไม่อยู่เลยฮะอันนี้แม่งแสนสามไม่ไหวนะ เออแต่ก็ตีแรงจริงห้าล้านหนึ่ง นะครับ ผมว่ามันยังมันยัง มันยังมีความถึกแบบพอรับได้ด่านแบบอะไรพวกนี้ครับอย่างเช่นด่านของ Goku Legend ธรรมดาเนี่ยมันยังพอไปได้อยู่ นะครับใช้ item นิดหน่อยก็แทงสบายเลยครับ แต่เอาจริงก็มันก็อาจจะแบบโดนแรงอยู่ดีมาหลักแสนอะไรอย่างงี้ไหมเออ นะครับก็ยังเป็นจุดอ่อนของร่างไซยะสี่ นะครับยังคงบางนะครับแต่แรงคือแรงมากแต่มันก็บางครับ แต่ก็ถือว่าบางน้อยกว่าแต่ก่อนเยอะแล้วแต่ก่อนนี่คือแบบ ยิ่งกว่าอะไรครับเส้นก๋วยเตี๋ยวอ่ะนิ่มชิบหายเลย แต่ก่อนนี่คือ defense หลักเท่าไหร่อะครับก็ลองดูดิ defense หลัก สามหมื่น สี่หมื่น อย่างเงี้ยใครจะไปทนล่ะครับสมัยนี้นี่คือมันก็ถือว่า buff มาถึกขึ้นเยอะแสนสามแสนสองอะไรอย่างเงี้ย เบต้าตีเสร็จถึกไปอีกก็เป็นประมาณสองแสนกว่าๆได้เลยฮะ อืมก็ถือว่าถึกกว่าแต่เดิมเยอะแล้ว ยังไงก็คือมันแรงจริงแหละ สามารถเอาไปเล่นแบบพวก speedrun ได้เลยอะในด่าน เอส บี อาร์ ก็อาจจะ ระวังเรื่องการดักหน้า แต่กลับกันมันก็ตีแรงถึงขั้นแบบ one shot บอสตายได้นะผมว่าประมาณแบบตีทีเดียวเกือบตายก็มีอ่ะอย่างนั้นเลยอ่ะมันตีแรงมากอ่ะ ไม่ต้อง stack แรงนั้นอ่ะตีแบบตุ้มตามตุ้มตามดาบอนาถคาที่ไปเลยอ่ะโหดจะจัดมาเหมือนเดิมครับ คือนี่ขนาดผมไม่ได้จัดทีม full นะมันยังขาด buff เอ ที เค อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากผู้นำไปนะเพราะผู้นำผมเนี่ยผู้นำของเบต้าเพียวไซย่านำแค่หนึ่งร้อยห้าสิบไงเออถ้าเราผู้นำของพวกตัวละคร จี ที Hero จะนำไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะตีแรงกว่านี้ไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะแรงกว่านี้ไปอีกครับ Goku แม่งโคตรแรงบอกเลยผมชอบ Goku มากจริงๆอ่ะ แล้วอย่างคือเวลามันเคาน์เตอร์ไม้ตายเนี่ย มันจะเคาน์เตอร์ได้แรงขึ้นนะครับเวลาคุณตีไม้ตายไปแล้วหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มันจะแรงกว่าแต่ก่อนนะครับตรงนี้เพราะว่าได้ buff หกล้านหนึ่ง หกล้านหนึ่งว้าว Vegeta หกล้านหนึ่งโอ้ shit <laughs> แรงจัดนี่ก็ห้าล้านใส่เข้าไป แต่มันไม่ critical ก็มันก็ไม่ได้เข้าไงเออนี่แหละคือต้องอัพ critical จริงๆครับ ต้องมี critical สักหน่อยวะไม่งั้นมันมันจะไม่ มันจะไม่สุดอะ ถึง damage เป็นตัวเลขจะเยอะขนาดไหนก็ตามจะตีเป็นหลักเจ็ดล้านสิบล้านอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเราเจอบอสเกาะเยอะๆเจอบอสชนะทางธาตุของของฝ่ายเราเนี่ยมันก็ตีไม่เข้าอยู่ดีอะเห็นไหม ตีไปห้าล้านตีเข้าแปดแสนอย่างเงี้ยครับมันก็ตีไม่เข้าต้องอัพ critical ให้มันก่อนผมว่าไม่งั้นไม่น่าไหวเหมือนเมื่อกี้เลยอะเออ แล้วก็ในส่วนของเรื่องการอัพเส้นทางนะแน่นอนอยู่แล้วอัพคีนำนะครับนะคือจะอัพเบิลเนี่ยมันอัพได้แต่ว่าผมเชื่อว่า critical จะดีกว่ายังไงคือมันตีแรงระดับแบบห้าล้าน up อยู่แล้วอะคือ critical เน้นไปเลยดีกว่านะตรงนี้ นะครับความถึกนี่คือ ถ้าจะเอาเบิ้ลเพื่อความถึกอะมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะผมว่าเวลามันเบิ้ลเนาะ มันก็เต็มที่คงประมาณหลัก สองแสน สามแสน นะครับ สามารถถามว่าอะขั้นสูงสุดคือ สามแสน เนี่ยมันมันแทงได้ไหม มันก็พอได้เลยครับแต่ด่านยากๆอย่างเช่นด่านใหม่ของมันเนี่ยของเกมเนี่ยมันเริ่มแบบมันเริ่มโหดขึ้นแล้วไง defense สามแสนก็เอาไม่อยู่นะครับ เราคอยใช้เทพช่วยดีกว่าเออคือเน้นไปทางด้านความแรงจะดีมากกว่านะเน้นแบบคือเน้นแบบฆ่าศัตรูให้ตายไปก่อนดีกว่าคือตีให้แม่งตายก่อนไปเลยอ่ะก่อนที่แม่งทำการโจมตีใส่เราคือตีให้แม่งตายไปก่อนอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่านะ เน้นคิไปเลยครับตีหกล้านเจ็ดล้านแล้ว critical ตัวแตกไปเลย คุ้มอยู่แล้วฮะ มาเราจะให้ Goku สี่ได้หลอดโดคังแล้วกันนะไม่ไหวแล้วฮะ มันจะตีตายไหมหลอดโดคังน่าจะตายอยู่นะ ไปครับ ผมรู้สึกว่าเบต้าน่าจะได้ buff เอ ที เค จากไม้ตายอยู่นะตรงนี้ น่าจะให้เบต้าตีโดคังโหมดว่ะไม่เป็นไรครับใส่เข้าไปฮะ นี่ damage Goku ห้าล้านนะครับห้าล้านไปเป๊ะเองนะเนี่ยแรงมาก คือลิงก์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถึงเวลสิบก็จริงแหละแต่คือลิงก์มันแบบหลักเวลเจ็ดเวลแปดก็พอๆกันแล้วแหละมันก็ห่างกันไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกครับ ประมาณเนี้ยเวลาคุณอัพลิงก์เวลสิบเนี่ย มันจะแรงระดับห้าล้านหนึ่ง ห้าล้านสองอันนี้คือแบบไม่ปลดเส้นทางนะย้ำนะนี่คือไม่ปลดเส้นทางเลยแม่งแรงกว่า แอล อาร์ สี่ปีปลดหนึ่งทางอีกอะ แรงชิบหายอะ แต่ผมก็เชื่อว่าปลดทางคุ้มกว่าจะได้ตี critical ได้ไงอย่างที่บอกครับตีไม่คีคือตีไม่เข้านะ ตีแรงแค่ไหนก็ช่างเหอะขอแค่ขอแค่คีก็คือเพียงพอแล้วแต่ไม่คีนี่คือไม่เอาอะนะมันมันมันจะไม่สะใจครับต้อง critical เท่านั้นฮะ มาครับ เรามาลองทำการ nuke ก่อนไหมมาลอง nuke กันไหมล่ะ นะเราจะให้เบต้า nuke damage แล้วกันเพราะเราเห็น damage แบบธรรมดาของเขามา หลายรอบแล้วนะก็ประมาณ ตีธรรมดาปกติก็คือประมาณหลักสี่ล้าน up ครับแม่งคือไม่ต่ำกว่าสามล้านเนี่ยไม่มีทางอ่ะสี่ล้านง่ายๆเลยครับ นะคือเน้นเลยนะแนะนำให้เน้นไปทางสาย buff แบบทางโจมตีเลยอะ ในเรื่องของการใส่ skill off นี่ก็คือใส่ไปทาง boost เอ ที เค ไปเลยนะครับใส่ เอ ที เค Attack ไปเวลห้าร้อยอะไรก็ใส่เข้าไปเลยครับจะได้ตีแรงขึ้นไปใหญ่คือเน้น stat ตั้งต้น เอ ที เค มันไปก่อนเลยครับจะได้ตีแรงขึ้นแบบมากๆเลยนะตรงนี้แล้วก็ใส่เป็นพวก critical อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับอืมจะคุ้มสุดแล้ว นะเพราะว่า defense นี่คือแบบ มันก็บางของมันอยู่แล้วอะนะถ้าไปเพิ่มความถึกให้มันมันก็ มันก็จะถึกได้ไม่มากแบบไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นแบบถึกจนแบบพอใจได้อยู่แล้วครับยังไงก็คือ มันไปทางสายโจมตีก็คือเน้นให้มันทางสายโจมตีดีกว่าให้มันแม่งแรงหลุดโลกไปเลยดีกว่านะมา Goku nuke เป็นเลโม่ลูกแก้วแดง เบต้ากดสีฟ้าไปแล้ว Goku ใส่สีแดงเข้าไปแบบนี้ฮะ โอ้โหสองคนผลัดกัน nuke นะเนี่ยเจ๋งไปเลย Goku สี่นี่ก็ nuke กรรมเขาได้ไหม เอาไหมเราจะให้นาย nuke ไปด้วย สงสาร nuke หน่อยแล้วกันนะ nuke ให้หมดแม่งไงแหละหมดเนี่ยแหละใส่ไปเลย <laughs> เหล่าไซยาสีทั้งหลายเอ๋ย จงตื่นขึ้นมาซะ จงพังงาดขึ้นมาเหล่าไซยาสีลิงแดงโอ้โหสิบล้านเข้าไป final ใช่ attack ตูม ดีนะไม่ critical ถ้า critical นะมึงเอ้ยระเบิดโลกแตก บอกเลย ไม่ยอมเบิ้ลไม่ยอมคีสักทีเนาะไอ้ที่ผมเล่นมาเนี่ยอะไรวะเนี่ยเบต้าเนี่ย Goku นี่เข้าใจได้คือมันโอกาสมันน้อยไงแต่มันก็ไม่ติดสักทีนึง นะครับ ประมาณนี้แหละฮะเมื่อกี้ Goku สีแดงแปดล้านนะแปดล้านนี่ผมเชื่อว่าเวลาคุณปลดสีเส้นทางแล้วอัพลิงก์เต็มแบบ full team อย่างเงี้ยคุณทำได้แบบแบบ no item เลยอ่ะคุณสามารถทำอย่างนั้นได้นะแปดล้านอ่ะ เออแบบใช้ support แบบ แบบเต็มเต็มหน่อยผมว่ามันทำได้นะแปดล้านเอาจริงแล้วนะทำได้นะ จริงๆห้าล้านหนึ่ง Final ใช้ Attack ตุ้ม critical critical แล้วแม่งเข้าแรงมากเอาจริงแล้วนะ มาครับ มาเรากลับมาอีกแล้วฮะ เราจะทำการใช้ item นุกแล้วกันนะ เพราะว่าเราไม่ไหวแล้วเราจะตายแล้วครับ item หมดแล้วด้วย แล้วก็จะมีข้อดีหนึ่งอย่างก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับ ข้อดีของเจ้าตัวละครของ สอง ปี EZA เนี่ย มันสามารถที่จะลด defense ศัตรูได้นะครับ แต่ก่อนนี่ไม่รู้ว่า Goku แต่ก่อนเนี่ยมันลดมันลด defense ได้ป่าวะ สมัยก่อน ตอนไม่ได้ EZA ลดได้ไหม มันจะไม่ได้ด้วย เออ สมัยตอนยังไม่ได้ EZA นี่คือรู้สึกว่าจะมีแค่เบต้าตัวเดียวนะที่สามารถทำการลด defense ศัตรูได้อะ ลด defense แบบ Greatly Lower Defense ครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ในด่านที่ศัตรูไม่ได้การสถานะ เช่นด่านอย่างนี้นะครับ มันสามารถลด defense ได้แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่าสูงนะ ทำให้เกราะมันแตกได้ง่ายขึ้นนะครับ มันจะตีเข้าเลือดได้มากขึ้นนะครับ ไม่ต้องเผื่อ critical เลย ก็คือสามารถตีเข้าเกราะได้เลย นี่แหละคือข้อดีหนึ่งอย่างนะครับ Goku critical ได้ไหมอ่ะรอบเนี้ย อยาก critical ทีเดียวแล้วมันแรงๆเลยได้ไหม เพราะว่ามันต้องควรอัพคีจริงๆอ่ะอยากให้มัน critical สักครั้งก่อนไปวะเพราะไงคือผมเนี่ยตายแล้วแหละนะ item หมดแล้วฮะ <laughs> นะ ถ้ามันคีนี่คือมันจะโลกแตกเบต้าของเราคือหกล้านนะครับหกล้าน แอล อาร์ ปะเนี่ย แอล อาร์ ชัดๆ damage ตัวเลขขนาดเนี้ยหกล้านนะครับตีเสร็จ defense ลดแบบ greatly ตัวเองทั้งถึกขึ้น คือมีแต่ buff อะตีเสร็จลด defense ศัตรูตัวเองตีแรงขึ้น ตัวเองถึกขึ้น มีแต่ buff ทั้งนั้นครับ โคตรดี เป็นเอฟเฟกต์ไม้ตายที่โคตรดี Goku ก็เหมือนกันเนี่ย ตีเสร็จเพิ่ม เอ ที เค ตัวเองมหาศาล เพิ่ม defense ตัวเองแบบ stack ได้ แม่งแบบดีหมดเลยอะ ดีจะจัดอะ บอกเลยนะ ก็โอเคแล้วกันนะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็สำหรับเจ้า Goku กับเบต้า EZA เนี่ยสองปีนะครับ เก่งมากเลย แต่ก็ยังคงบาง บางไหมมันมันถือว่าบางน้อยกว่าแต่ก่อน แต่ก็ถือว่ายังบางอยู่ดี แต่ผมเชื่อว่าเบต้าจะมีความถึกที่แบบ มันถือว่ามันถึกเร็วแล้วก็ถึกได้ง่ายอยู่อะแต่มันต้องตีไม่ตายไปก่อนไง ไม่งั้นก็จะบางแบบ defense หลักแสนอะแสนต้นๆเนี่ยมันแทงได้ไหมล่ะ ในพวกด่าน เอส บี อาร์ ก็ไม่ไหวนะครับ ไหวไหม เอส บี อาร์ เอส บี อาร์ นี่คือต้องใช้ item มันก็ไหวแล้วถ้าเราใช้ item อะแต่แบบในด่านเกมยาวอย่างเงี้ยเวลาโดนไม้ตายมาดักหน้าเนี่ยมันโดนเจ็บอยู่ดีนะนะครับ แต่กลับกันคือมันแรงจริง คือตามสไตล์ร่างสี่นะครับ แรงชิบหายแต่บางแต่บางบางนี่ก็คือบางเช่นกัน คือแรงอ่ะมันก็แรงจริงแหละแต่มันก็บางเหมือนกันระดับหนึ่งนะครับ ต้องคอยมีเงื่อนไขในการตีไม่ตายไปก่อนนะ แต่ก็ถือว่าด่านธรรมดาเช่นด่านเนี่ยใช้เทพมันช่วยก็คือแทงได้แล้วนะครับ ดีมากแล้วนะถือว่าดีกว่าแต่ก่อนเยอะแล้วมันเก่งมาเลยแบบเก่งขึ้นมาเลยเป็น top EZA top ตัวละคร ที ยู อาร์ เลยมั้งเนี่ยแบบที่มันตีแรงสุดๆเนี่ย ตีแรงมากครับ ไม่ต้องรอ stack เอ ที เค ไม่ต้องรอเปลี่ยนร่างเหมือนห้าปีอ่ะห้าปีนี่คือต้องบิวตอนเป็นร่างบูเลยนะต้องคอย stack จาก passive เพื่อที่จะได้แบบ damage ขนาดเนี้ยขนาดแบบห้าล้านหกล้านง่ายๆเนี่ยทำยากนะแต่นี่คือแบบเปิดมา turn one ตีไปเลยห้าล้านหกล้านครับสุดยอดจริงๆครับเจ้าคู่ของ Eza Goku สี่กับ Vegeta สี่นะครับผมนะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะมี Eza ตัวละครตัวฟรีจากภาค จี ที อยู่หลายตัวเลยนะแล้วก็ตัวฟรีจากอีเวนต์ฮาโลวีนด้วยเดี๋ยวเราเข้ามาทำคลิปกันอย่างเช่น Eza ของกิรุเนี่ยก็เก่งขึ้นมาเยอะเลยนะครับเก่งมาเยอะมากนั่นแหละครับโอเคคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด sub ไว้ละกันผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ ปู้